ลูกเขยมังกรบทที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ คลื่นลมนิ่งสงบ รีบไป เมื่อเฉินเฟิงพูดจบเขาก็ไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีก ทั้งยังมุ่งหน้าตรงไปยังเฟิงซีอีกต่างหาก เฟิงซีที่เห็นอย่างนั้นจึงกรีดร้องออกมาด้วยหวาดกลัว พร้อมกับหลับตาลงอย่างสิ้นหวัง แต่แล้วก็มีดาบเล่มหนึ่งเข้ามาขวางหน้าเฉินเฟิงเอาไว้ เขาตวาดมือตบลงไปบนดาบเล่มนั้นจนเจ้าของดาบนั้นถอยหลังไปหลายก้าว และในเวลาเดียวกันเฉินเฟิงก็ถูกสกัดเอาไว้ ยังไม่ทันที่เฉินเฟิงจะเข้าไปอีกครั้ง ดาบจำนวนห้าหกเล่มก็ทะยานเข้ามาใส่เขาอีกครั้ง พร้อมกับปิดทางของเฉินเฟิงเอาไว้ และเมื่อมีเหยื่อรายใหม่เข้ามาเฉินเฟิงก็ลืมความคิดที่จะไปจัดการกับเฟิงซีไปโดยปริยาย ก่อนจะเข้าไปต่อสู้กับคนห้าหกคนนั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะใช้วิธีย้อนพลังเพื่อเสริมกำลัง แต่เพราะตอนนี้เฉินเฟิงตัวคนเดียว ต่อให้เขาจะทุ่มกำลังมากแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่สามารถหลุดหนีจากการถูกควบคุมอยู่ดี เขากรีดร้องคำรามออกมาราวกับสัตว์ร้ายที่ถูกกักขังเอาไว้ในกรงเหล็ก แต่ไม่ว่าจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกรงเหล็กนี้ได้สักที ตอนนี้เวลาของเฉินเฟิงเหลือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้ว อีกทั้งคนที่ถือดาบเหล่านั้นก็ล้วนเป็นคนของตระกูลเชี่ยนทั้งนั้น ซึ่งเมื่อพวกเขาได้เห็นเฉินเฟิงลงมือโดยไม่สนใจอะไรแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเฉินเฟิงแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น หลังจากที่เฟิงซีหลุดพ้นจากอันตราย ในที่สุดเธอก็ทำจิตใจให้สงบได้เสียที เธอที่เห็นเหตุการณ์ก็กลัวว่าคนของตระกูลเชี่ยนจะทำให้เฉินเฟิงได้รับบาดเจ็บ จึงรีบตะโกนบอกกับพวกเขาแปดเปื้อน ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะขาดสติขอเพียงแค่ผ่านครึ่งชั่วโมงนี้ไปได้ เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คนของตระกูลเชี่ยนต่างไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเท็จจริงหรือไม่ จึงได้ปรึกษากันขึ้นมาระหว่างที่กำลังต่อสู้กับเฉินเฟิง โชคดีที่เฉินเฟิงอยู่ภายใต้การล้อมของพวกเขาห้าหกคน จึงไม่มีสิทธิ์ในการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นแล้วผลสรุปคือพวกเขาตัดสินใจที่จะยื้อเวลาให้ผ่านครึ่งชั่วโมงนี้ไป จากนั้นก็จะได้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือเท็จสักที ซึ่งถ้าหากผ่านครึ่งชั่วโมงไปแล้วเฉินเฟิงยังคงไม่ได้สติแบบนี้ ตอนนั้นพวกเขาค่อยจัดการกับเฉินเฟิงก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เฟิงซีที่เมื่อพูดจบก็ไม่ได้สนใจเฉินเฟิงอีก เพราะตอนนี้หลงหลินจะเป็นตายไร้ดียังไงก็ยังไม่รู้เลย เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปดูอาการของพี่สาวตัวเองทันที และคงเป็นเพราะเฟิงซีมาทันเวลาพอดี หลงหลินจึงเพียงแค่หมดสติไปเท่านั้น โดยบริเวณแผลมีเลือดไหลออกมาแต่ไม่ได้สาหัสถึงขั้นชีวิตเฟิงซีรีบให้การรักษาเธออย่างทันควัน และผ่านไปสักพักหลงหลินคงน่าจะฟื้นขึ้นมา ทางด้านเฉินเฟิงนั้นเขาก็ถูกสะกดเอาไว้จนครบครึ่งชั่วโมง เมื่อหมดเวลาของวิธีย้อนพลังของเขา สติของของเขาก็ค่อยๆเริ่มกลับคืนมาอีกครั้งแต่ว่าความเจ็บปวดตามร่างกายนั้นยังคงแผ่ซ่านออกมาเรื่อยๆ เขาไม่รู้ว่าเป็นร่างกายของตัวเองนั้นมีความเบาบางกว่าเมื่อก่อนหรือไม่ แต่ว่าตอนนี้เขารู้เพียงแค่ว่าความเจ็บนั้นก็ยังคงยากที่จะรับมือได้ มันเป็นความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอนูของร่างกาย ไม่ต่างอะไรกับการเป็นตะคริวเลย ซึ่งเมื่อคนตระกูลเชี่ยนเห็นอย่างนั้นจึงต่างลดดาบลง แต่ว่าในเวลานั้นเขาก็เจ็บปวดอย่างหนักจนหมดสติไปแล้ว เวลาเพียงคืนเดียวตระกูลเชี่ยนก็ต้องเผชิญกับเรื่องราวแบบนี้แล้ว จึงทำให้เชี่ยนสวนยี่เกิดความหงุดหงิดใจขึ้นมาอย่างมาก ทั้งที่กำลังได้เห็นอาการของนายท่านเชี่ยนกำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆกลับคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนลอบเข้ามาทำร้ายสองพี่น้องตระกูลช้างแบบนี้ได้ ถ้าหากว่าไม่สำเร็จก็คงจะไม่เป็นอะไร แต่ภายในการดูแลของตระกูลเชี่ยน กลับปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายหลงหลินไปเสียได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ให้เขาโมโหได้อย่างไร และยิ่งเมื่อมองดูไปยังเหล่ายอดฝีมือ ก็ยิ่งรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นไปอีกที่แต่ละคนไม่มีใครสังเกตเห็นอีกฝ่ายเข้ามาเลย ความโกรธที่ควรมีตอนนี้ไปถูกปลดปล่อยไปจนหมดแล้ว แต่อย่างว่าเรื่องนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นความผิดของพวกเขาไปเสียหมด ดังนั้นเมื่อถึงยามที่ต้องปลอบประโลม ก็ควรปลอบประโลม พวกเขาทำเหมือนตระกูลเชี่ยนเป็นเพียงทางผ่าน คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปเสียดื้อๆนี่ถือเป็นการท้าทายตระกูลเชี่ยนอย่างมาก ผมรู้ว่าในใจของทุกท่านก็คงจะไม่เป็นสุขเช่นกัน แต่เมื่อตอนนี้เกิดเรื่องเช่นนี้แล้ว พวกเขาได้เหยียบย่ำข้ามหัวพวกเราไปแล้ว แล้วพวกเราจะนิ่งนอนใจอย่างนี้ต่อไปได้อีกหรือ เมื่อเขาพูดจบแน่นอนว่าคนตระกูลเชี่ยนย่อมเกิดความเดือดดาลขึ้นมาเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็เหมือนจะทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เชี่ยนสวนยี่จึงกล่าวเพิ่มเติม หลังจากนี้ให้คุ้มกันลานเล็กแห่งนั้นเอาไว้ให้ดี ทุกท่านไปจัดเวลาให้กับตนเองรอให้นายท่านฟื้นขึ้นมาแล้วพวกเราค่อยวางแผนกันใหม่อีกครั้ง ถ้าหากสามารถรู้ได้ว่าเขาคนนั้นคือใคร พวกเราจะได้ลบล้างความอัปยศนี้เสียที หลังจากถ่ายทอดคำสั่งให้แก่คนในตระกูลเชี่ยนเรียบร้อย ลานเล็กที่พวกเฉินเฟิงพักอาศัยอยู่นั้นก็กลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในตระกูลเชี่ยนไปในทันที เช้าตรู่วันถัดมาเฉินเฟิงก็ฟื้นขึ้นมา เขานอนพักอยู่ภายในห้องของตัวเอง ซึ่งในตอนที่ตื่นขึ้นมานั้นข้างๆเขาไม่มีใครอยู่เลย เหมือนกับตอนที่ฟื้นขึ้นมาในลานหลันจือเลยแต่แค่ในเวลานี้เฉินเฟิงแทบจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดบนร่างกายแล้ว ดูแล้วสิ่งที่เฟิงซีพูดนั้นจะไม่ผิดจริงๆตอนนี้เขาได้ตัดภาระที่ต้องแบกเอาไว้ไปไม่น้อยจึงให้จากที่ต้องทนรับความเจ็บปวดเป็นเวลาเจ็ดวันตอนนี้ก็เหลือเพียงวันเดียวเท่านั้นและหากยังปรับสภาพร่างกายต่อไปอีกเรื่อยๆไม่แน่อาจจะย่นระยะเวลาเจ็บปวดให้น้อยลงได้ แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความคิดของตัวเขาเท่านั้น หลังจากที่ลุกขึ้นมาเขาก็พลันฉุกคิดถึงตอนที่ได้เห็นสภาพของหลงหลินขึ้นมาเธอเหมือนจะได้รับบาดเจ็บดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งไปยังห้องพักของหลงหลินทันทีและแล้วระหว่างทางเขาก็ได้พบเข้ากับเฟิงซีพอดี พี่สาวของคุณเป็นยังไงบ้าง เฉินเฟิงถาม เฟิงซีในเวลานี้ดูซีดเซียวอย่างมากถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ความน่ากลัวแบบนั้นถือเป็นครั้งแรกเลยที่เธอได้พบเจอตอนนี้แม้แต่มองดูเฉินเฟิงเธอก็มักจะแสดงสายตาต่อต้านออกมา ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังคงตอบคำถามของเขาพี่ไม่ได้มีอันตรายอะไรเพียงแค่ได้รับความตกใจเท่านั้นคงต้องใช้เวลาสักระยะถึงจะฟื้นขึ้นมา เฉินเฟิงที่ได้ยินว่าไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเขาถึงวางใจลงก่อนที่เขาจะนึกถึงเรื่องของเฟิงซีขึ้นมาได้พร้อมกับถามด้วยความเป็นห่วงแล้วคุณละเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถึงแม้ว่าผมจะจำได้แต่นั่นไม่ใช่ความต้องการของผมจริงๆเฉินเฟิงกล่าวขอโทษสำหรับการกระทำในช่วงท้ายเหตุการณ์นั้นของตัวเอง เฟิงซีส่ายหน้าพร้อมตอบกลับฉันรู้ดีคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษอะไรหรอกถ้าหากไม่ใช่เพราะคุณฉันอาจจะเป็นแบบเดียวกับพี่สาวไปแล้วหรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ ท่าทีของเธอดูเศร้าหมองอย่างมากเพราะเดิมทีในใจของเธอหวังที่จะใช้ชีวิตกับพี่สาวในบ้านหลังเล็กๆไม่ต้องการที่จะออกมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายพวกนี้ แต่ทว่าตอนนี้เธอกลับทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ในสภาพที่เศร้าหมองนั้นทำให้ไม่สามารถเห็นความเป็นตัวเธอก่อนหน้านี้ได้อีกเลยความสดใสที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ภายใต้สีหน้านิ่งเรียบนั้นตอนนี้ราวกับถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้ใจของเฉินเฟิงไม่มีความสุขเช่นกันเป็นความผิดของผมเองทั้งที่ผมเคยให้สัญญาแล้วว่าจะปกป้องคุณและพี่สาวของคุณแต่กลับปล่อยให้เธอได้รับบาดเจ็บไปซะได้ผมมันไร้ประโยชน์จริงๆเขากล่าวโทษตัวเอง แต่เฟิงซียังคงส่ายหน้าอีกครั้งคุณทำดีที่สุดแล้วฉันรู้ว่าคุณจริงใจที่จะปกป้องพวกเราสองคนจริงๆในตอนที่เห็นคุณอาละวาดฉันก็รู้แล้วทั้งที่ความจริงนั่นควรจะเป็นตัวเลือกในตอนที่ตัวคุณเองได้พบกับอันตรายจนจวนตัวถึงจะทำด้วยซ้ำแต่เพื่อฉันและพี่สาวแล้วคุณกลับยอมทำแบบนั้น เป็นอย่างที่เฟิงซีพูดเฉินเฟิงเข้าใจถึงความเจ็บปวดแบบนั้นเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะไม่ใช้พลังจากวิธีย้อนพลังเพื่อเสริมกำลัง แต่เมื่อวานนี้เหมือนว่าเขาจะลังเลอยู่เพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ตัดสินใจใช้ตัวเลือกนั้นอย่างเด็ดเดี่ยวเสียแล้ว ผม เฉินเฟิงไม่รู้จะพูดอะไรต่อดี ไปดูพี่สาวกันเถอะ เฟิงซีกล่าวแนะขึ้นมา แล้วทั้งสองจึงเดินไปยังห้องพักของหลงหลินพร้อมกัน ทันทีที่เข้าไปในห้องกลิ่นยาสมุนไพรก็โชยอออกมาซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกับที่อยู่บนตัวของหลงหลิน เพราะเพียงแค่เข้าไปใกล้หลงหลินก็จะได้กลิ่นของยาสมุนไพรชนิดนี้อบอวลออกมาเช่นกัน เพียงแต่ในเวลานี้เธอกลับยังนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงในอาการหมดสติ และด้วยผ้าห่มที่คลุมเอาไว้เฉินเฟิงจึงไม่สามารถรู้ได้เลยว่าบาดแผลของเธอนั้นอยู่ส่วนไหนของร่างกาย แต่แล้วเฟิงซีก็พูดขึ้นมา บาดแผลของพี่สาวอยู่บริเวณหัวใจ แต่นับว่ายังโชคดีที่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน ถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้แล้วให้เขาคนนั้นแทงซ้ำไปอีกแผล ก็คงจะหมดหนทางช่วยชีวิตกลับมาแล้วจริงๆ เฉินเฟิงถึงกับแอบตะลึงอยู่ในใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยแปดสิบห้า ความผูกพันของสองพี่น้อง